เสพดราม่าดราม่าวันนี้การเลือกตั้งรัฐบาลใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กำลังจะมาถึงและป้ายหาเสียงผู้สมัครคือความคึกคักช่วงใกล้เลือกตั้งประชาชนเริ่มเห็นป้ายหาเสียงทยอยขึ้นตามพื้นที่ต่างๆแล้วแต่สิ่งที่คนพูดถึงป้ายหาเสียงที่มันชัด ชัด ชัดเกินชัดจนทิ่มหน้าชัดจนบังไม่เห็นทางเดิน <laughs> เดี๋ยวเสพดราม่าเล่าเรื่องนี้ให้ฟังค่ะปัญหาที่เกิดมานี้น่าจะเกิดขึ้นทุกช่วงแห่งเทศกาลเลือกตั้งนะคะแต่นี่มันปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วจ้ะแม่จ๋าปัญหามันไม่ควรเกิดขึ้นซ้ำๆโดยเฉพาะในกรุงเทพทั้งบนถนนบนทางเท้าบางป้ายก็ใหญ่เกินจำเป็นติดเตี้ยติดถี่บดบังทัศนวิสัยกีดขวางทางเดินและเสี่ยงอุบัติเหตุมันใช่เรื่องไหมที่ชาวบ้านต้องเดินหลบป้ายหาเสียงแล้วก็เริ่มมีชาวเน็ตส่งเข้าประกวดว่าพื้นที่ฉันเจอป้ายลักษณะแบบไหนไปร้องกับเพจดังต่างๆนอกจากจะจับตาว่าพรรคไหนโดนร้องเรียนเยอะก็เป็นกระบอกเสียงให้กรุณาแก้ไขด้วยจ้าส่องความเห็นชาวเน็ตซึ่งก็ไปในทิศทางเดียวกันค่ะว่าอยากให้เลิกติดป้ายแบบนี้ได้แล้วมันรกมันเกะกะมันเป็นอันตรายแล้วกลายเป็นขยะในเมืองด้วยนะบางคนบอกว่าถ้าพื้นฐานง่ายๆอย่างติดป้ายไม่ให้เดือดร้อนชาวบ้านยังทำไม่ได้แล้วจะหวังให้ทำเรื่องใหญ่เพื่อประชาชนได้ไงเลิกระบบติดป้ายหาเสียงสักทีเกะกะทางเท้าทำแค่ป้ายรวมกระดานเดียวก็พอหรือว่าสื่อทางโซเชียลก็ได้หรือถ้าทำป้ายไม่ต้องใหญ่ได้ไหมเพราะว่าเลือกคนไม่ได้เลือกเพราะป้ายเลือกเพราะนโยบายเลือกเพราะตัวตนป้ายเนี่ยแค่กระตุ้นเตือนนิดหน่อยบางคนแชร์ประสบการณ์ตรงว่าจะออกไปทำงานคนรีบๆตอนเช้าเดินชนเข้ากับมุมป้ายเต็มหน้าบางคนบอกป้ายหาเสียงเนี่ยบางป้ายรถเมล์ด้วยนะมองไม่เห็นรถที่มาต้องลงไปชะโงกริมถนนมันเสี่ยงอันตรายไหมล่ะบางคนบอกขับรถออกจากซอยแล้วมองไม่เห็นเพราะว่าป้ายเนี่ยมันบังตรงมุมเลี้ยวพอดีบางคนยังห่วงคนตาบอดด้วยซ้ำว่าถ้าป้ายติดเตี้ยแล้วยื่นออกมาแบบนี้เดินชนแน่แล้วใครจะรับผิดชอบคอมเมนต์ประชดก็มีนะว่าถ้ามองในมุมบวกคือดีอย่างเดียวเป็นที่ขวางมอเตอร์ไซค์ที่ชอบขึ้นมาวิ่งบนทางเท้าค่ะแล้วก็ทำให้อีกหลายคอมเมนต์พากันยกตัวอย่างเพื่อให้ทุกพรรคน่าจะนำมาใช้หรือว่าออกแบบไม่ให้ใหญ่เท่าฝาบ้านอย่างสมัยผู้ว่ากทมชัชชาติหาเสียงทำป้ายแนวยาวที่หน้ากว้างแค่พอดีกับเสาไฟมองไกลยังไงก็เห็นแล้วก็ไม่เกะกะด้วยส่วนป้ายไวนิลก็เอาไปทำกระเป๋าหรือผ้ากันเปื้อนลดปริมาณขยะหรือบางคนยกตัวอย่างป้ายหาเสียงที่ญี่ปุ่นที่ทำบอร์ดกลางให้ได้เห็นหน้าทุกคนประหยัดเท่าเทียมไม่มั่วไม่รกเมืองในข้อกำหนดหลักสำหรับป้ายหาเสียงโดยรวมค่ะคือต้องมีขนาดกว้างไม่เกินหนึ่งร้อยสามสิบเซนติเมตรความยาวไม่เกินสองร้อยสี่สิบห้าเซนติเมตรข้อห้ามติดตั้งคือห้ามติดเกาะกลางถนนร่องน้ำรั้วสถานที่ราชการใกล้แยกทางโค้งหรือบริเวณที่กีดขวางการจราจรและผู้สมัครต้องรื้อถอนป้ายออกจากหลังการเลือกตั้งให้เสร็จสิ้นภายในเวลาที่กำหนดส่วนทางด้านกกตกทมระบุว่าถ้าผู้สมัครติดตั้งป้ายหาเสียงไม่ถูกที่ถูกทางทางสำนักงานประจำจังหวัดหรือกรุงเทพมหานครจะแจ้งให้ผู้สมัครแก้ไขถ้าไม่แก้ก็จะถูกรื้อถอนแล้วก็จะไปเก็บตังค์กับผู้สมัครด้วย ข้อดีของยุคแห่งโซเชียลคือพอข่าวไวไปไวก็แก้ไขไวค่ะ หลังจากนั้นก็เริ่มเห็นว่ามีป้ายหาเสียงของพรรคต่างๆที่ได้รับการร้องเรียนถูกแก้ไขและไปวางในตำแหน่งที่เหมาะสมแล้ว แล้วถ้าคุณเจอป้ายขวางทางเกะกะลูกตาไม่ชอบหน้าผู้สมัครคนนี้ อย่าเอาปากกาไปขีดไปวาดหนวดวาดตาหรือว่าทุบทำลายนะคะ การทำลายป้ายหาเสียงมีความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์ มีโทษจำคุกไม่เกินสามปีหรือปรับไม่เกิน หกพัน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ แล้วถ้าประชาชนไปปลดป้ายหรือว่าเก็บเองหลังการปิดหีบก็เข้าข่ายลักทรัพย์ มีโทษจำคุกไม่เกินสามปีหรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท หรือหากเห็นความไม่เหมาะสมให้ประชาชนแจ้งผ่านสายด่วนกกตหนึ่งสี่สี่สี่ในเวลาราชการได้ค่ะเพราะสุดท้ายป้ายที่ติดเพื่อขอคะแนนเสียงถ้าทำให้ชาวบ้านเดือดร้อน มันจะกลายเป็นป้ายที่ได้คะแนนเสียงด่าก่อนเข้าคูหาจริงๆเสพแล้วก็จบ